รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด บ่ายๆวันอาทิตย์เตรียมออกเดินทางไปกับคุณนายจ่ายตลาด วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดพังงา ครั้งนี้คุณนายจะยังพาเราไปท่องเที่ยวชุมชนกันต่อครับ ที่ชุมชนบ้านท่าเขาเกาะยาวน้อย ว่าแต่เขาจะมีกิจกรรมอะไรให้ได้เรียนรู้กันบ้างนั้น เราต้องตามน้องเขตกับคุณนายไปชมกันเลยครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับพี่แจ็คว่าวันนี้นะครับคุณนายจะพาเขตไปทำกิจกรรมอะไรนะฮะที่ชุมชนไหนอยากรู้เหมือนกันครับและคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเขตก็อยู่กับคุณนายอีกเช่นเคยครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำคุณนายของเราอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณนายวิภาดาทิพยพงษ์ธาดาภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงาครับสวัสดีครับคุณนายครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับผมของพังงาครับ
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะยาวน้อ
เกาะยาวน้อยนั่นเองนะฮะ
ย ค่ะ
วันนี้ที่ชุมชนที่เกาะยาวน้อยนี้มีกิจกรรมอะไรให้เขตทำบ้างครับคุณนาย
ที่นี่มีการทำผ้าบาติกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป
นี่ฮะที่คุณนายใส่เป็นกระโปรงอยู่นี้อันนี้ทำจากผ้าบาติกใช่ไหมครับ
อันนี้ทำมาจากผ้าบาติกค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของชุมชนนววิถีที่นี่ค่ะ
ถ้าเขตแบบว่าอยากจะลองแบบมีให้ลองทำลองวาดอะไรแบบนี้มีไหมครับ
ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปทำ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปกันเลยครับ
วันนี้เราก็จะมาเจอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
คือ
สวัสัดีครับคุณ
บ
ท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดาค่ะ
เขตครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติรายการของเรานะครับผมนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับยินดีครับ
ท่านผู้ว่าครับเขตอยากจะสอบถามหน่อยครับว่ามีมาตรการสำหรับนักท่องเที่ยวไหมครับที่แบบว่าช่วงนี้อาจจะต้องเริ่มกลับมาแบบมีท่องเที่ยวกันบ้างแล้วครับมีมาตรการไงบ้าง
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลนะครับคุณเขตเพราะว่า
ครับผม
เราเชื่อมโยงกับจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ในพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราฉีดวัคซีนเกิน 70% ทุกพื้นที่ ไม่ว่าเกาะยาวเกาะยาวนี่ฉีดมากที่สุดนะครับ 80% บวก
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้
ครับ ครับ
เราเห็นสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับคุณนาย
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องอุดหนุนสินค้าของคนที่นี่หน่อยนะครับผมและสินค้าข้างหลังเราครับท่านผู้ว่ากับ
ใช่ ค่ะ
ครับ
คุณนายครับอันนี้เป็นอะไรบ้างครับผม
อันนี้ก็เป็นผ้าบาติกของชุมชนที่นี่ที่เขาทำกันนะคะ
สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมมีหลากหลายลายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำผ้าบาติกกันครับ
ค่ะ
นี่เลยครับผมสวัสดีครับแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็น
นี่ก็เป็นกระบวนการหนึ่งของการทำผ้าบาติกนะคะ
ครับผม
อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาลงเทียนก่อน
อันดับแรกนะครับ อันนี้คือเราใช้เทียน
เทียนวาดไปก่อนค่ะใช่ค่ะลงไปนะคะ
คอยวาดเป็นลายขึ้นไปนะครับคุณแม่ครับระยะเวลาที่ทำต่อผืนนึงเนี่ยนานแค่ไหนครับระยะเวลาทั้งหมดเลยนะครับเอาทั้งหมดเลย
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
1 อาทิตย์นะครับ
คือถ้าลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยเราจะขอเวลาอาทิตย์หนึ่ง
ก็คือถ้าเดินเข้ามาจะได้อาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วถ้าวิ่งเข้ามาครับแล้วถ้าวิ่งเข้ามาครับ
ค่ะ
จะได้
ถ้าวิ่งเข้ามาก็อาทิตย์หนึ่งค่ะ ต้องพักก่อน
<laughs>
ต้องพักก่อนนะคะเดี๋ยวเหนื่อย
อ๋อ <laughs> อ่ะมีช่องทางการสั่งซื้อไหมครับผม
ก็สามารถซื้อได้กับชุมชนบ้านท่าเขาที่นี่เลยนะคะหรือ
มี
ครับผม
ไม่นะคะอยากสะดวกรวดเร็วก็สามารถสั่งได้กับทางพัฒนาชุมชนของจังหวัดพังงาเรานะคะ
อุดหนุนสินค้าของพวกเรานี่เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆนะครับแล้วเป็นงานฝีมือแบบนี้นะผมว่ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ขออยากลองทำซะหน่อย
ได้ค่ะ
ได้นะครับผม <laughs> คุณนายครับคุณแม่ครับแต่ถ้าผมอยากจะให้สีเทียนเป็นสีแบบนี้ทำยังไงครับ
ทาสีอันนี้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราไปตากให้แห้ง
จ้ะ
พอมันแห้งเสร็จเนี่ย
ครับผม
เราไปแช่น้ำยาเคลือบสีก่อน แล้วก็ ไปต้ม
เขาก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้นะฮะพอเป็นลายแบบนี้เราก็สามารถเอาสีมาค่อยๆวาดข้างในใช่ไหม
เราก็จะเอามาขึงอย่างนี้ต่อ แล้วก็ไล่เลย จะคราวนี้เราจะเอาสีอะไร ก็คือเราเอาสีอ่อนลงก่อน
ครับผมอ๋อ
แล้วก็เอาสีเข้มตามหลัง
นอกจากผ้าบาติกแล้วตรงนี้ยังมีอะไรอีกหรือเปล่าครับผม
ค่ะ ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมในการมาเที่ยวเกาะนี้นะคะคือการคั่วขนมโบราณเขาเรียกว่าขนมขี้มอ
ครับ ขนมขี้มอดอยากรู้แล้วครับผมว่าขนมขี้มอดนั้นเขามีกระบวนการการทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปทำขนมขี้มอดกันครับ
ค่ะนี่คือขนมขี้มอดนะคะ
ครับผม ขนมขี้มอดครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
ใช่ เป็นขนมโบราณของภาคใต้นะใช่
หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ที่เขาเรียกว่าขี้มอดเนี่ยเขาทำจากอะไรมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับครับ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีมะพร้าวมีแป้งนะคะมีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะคะ
ครับผม ครับผมอ๋อนะฮะก็สรุปว่าขนมขี้มอดนะครับคุณผู้ชมทำมาจากมะพร้าวนั่นเอง
ใช่
อันนี้คือกินแบบว่าเปล่าๆได้เลยเหรอครับคุณนาย
จิ้มใส่กล้วยค่ะ
จิ้มใส่กล้วยนะฮะ
ใช่
อร่อยครับ มะพร้าวที่มันหอมมะพร้าวอยู่แล้วนะฮะ น้ำตาล กำลังดีแล้วความแบบว่ากล้วยหอมนะครับผมนะฮะมันกลมกล่อมไปหมดเลย
เทคนิคของมันคือมันต้องทานใหม่ๆแล้วมันจะอร่อย
ทานใหม่ๆอร่อยจริงๆ
ใช่
นะฮะอ่ะมันไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับคุณนาย
ใช่ค่ะพี่จะพาน้องเขตไป ดูกระชังกุ้งมังกรกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปที่กระชังกุ้งมังกรกันเลยครับ
กิจกรรมที่ชุมชนบ้านท่าเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เพราะว่าในช่วงหน้าคุณนายจะพาเราไปกินซาชิมิกุ้งมังกรแบบสดๆว้ายจะอร่อยเด็ดแค่ไหนเนี่ยต้องติดตามกันด้วยนะครับ ระหว่างเดินทางไปหาเจ้ากุ้งมังกร คุณนายก็ได้พาแวะเช็คอินจุด unseen แห่งใหม่ของเกาะยาวน้อย ซึ่งเป็นทุ่งนาข้าวสีเขียวขจี ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาบนเกาะท่ามกลางทะเล แถมยังมีที่นากว่า 700 ไร่ ถือว่าเป็นทุ่งนาข้าวที่ใหญ่ที่สุด แถมยังมีโรงนาคาเฟ่ให้ได้นั่งชิลกันอีกด้วย แต่ตอนนี้ครับได้เวลาไปกระชังกุ้งมังกรกันแล้ว เราตามน้องเขตกับคุณนายไปได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับอีกหนึ่งจุดเช็คอินของเราเลยใช่ไหมคุณนายอันนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวเราเดิน
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกระชังบ้านมังกรนะคะที่
กระชังบ้านมังกรนะฮะ
พี่บอกน้องเขตว่ามันจะมีกุ้งมังกรที่พี่จะพามาดูไงค่ะ
อ๋อนะฮะคือที่นี่นี่เองนะครับผมสวัสดีคร
ใช่ค่ะ บ้างสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้คือเจ้าของชัง
ครับ
ครับ
กระชังค่ะ
ครับผมครับ
ผมตรงนี้มีอะไรบ้างครับที่กระชังแห่งนี้
คือมี ในบ่อนี้ก็เป็นกุ้งมังกรนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกุ้งมังกรกันก่อนนะครับ อันนี้ไซส์อยู่ที่ประมาณสัก4 ขีดนะครับ
4 ขีดนะครับ 4 ขีด
4 ขีดนะครับ นี่ครับอันนี้ไซส์นี้ก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ
พี่ทำซาซิมิอร่อย
กิโลหนึ่งฮะ
อันนี้กิโลกว่าๆแล้ว
เอ้ยแล้ววันนี้นะครับความพิเศษนะครับคุณนายบอกว่า เดี๋ยวจะทำเป็น
ซาซิมิค่ะ
ซาชิมิให้เฮ้ยรู้แล้วเขาขอโทษ นอกจากกุ้งมังกรแล้วบางมีอะไรให้ผมพาไป็ดูบ้าง
ก คือมีปลาฉลามหนูนะครับ
ฉลามหนูคุณนายเดี๋ยวเราเดินไปดูฉลามหนูกันนะฮะ
ครับผม ครับ อันนี้ก็คือฉลามหนูอันนี้เราดึงขึ้นมา
โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้นฮะ
อันนี้เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อขายนะครับ
ครับเราเลี้ยงเพื่อศึกษานะ
นะเราเลี้ยงว่าให้เวลาจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาก็จะลงมาดูว่าเนี่ยวงจรชีวิตของฉลามหนูเป็นยังไงนะฉลามหนูซึ่งมันเป็นฉลามขนาดเล็ก
ครับ
ไม่ว่าฉลามหนูหรือว่าฉลามครีบดำขบวนการขยายพันธุ์ของเขาคือด้วยการวางไข่นะครับไม่ใช่เป็นตัวนะครับต้องเป็นฉลามวาฬหรือว่าฉลามขนาดใหญ่เท่านั้นที่ออกลูกเป็นตัวนะครับผมนะ
อ๋อ นะครับ อ๋อนะฮะเขากินอะไรเป็นอาหารครับ
ก็คือทุกอย่างเราจะใช้ปลาเล็กนี่แหละเป็นอาหารของเขา
นี่นะฮะก็เป็นซาซิมิกุ้งมังกรนะครับตอนนี้บางทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับคุณนายเดี๋ยวคุณนายอยากลองชิมไหมฮะ
ค่ะ พี่ทานบ่อยค่ะ
ทานบ่อยแล้วนะครับผมได้เลยเดี๋ยวน้องจะชิมเอง หวานครับเหมือนเรากินปลาดิบสดมากสุดยอดมากเดี๋ยวให้บางนะครับฝากหน่อยครับว่าใครอยากจะมาทานที่นี่ต้องมายังไงบ้างครับ
ตรงนี้ถ้ามาพักที่เกาะยาวนะครับก็ติดต่อที่โรงแรมที่คุณพักนะครับ
ครับ ครับผม
เขาก็น่าจะรู้กัน ทุกโรงแรมครับ
โอเคนะครับผมนะใครอยากทานอาหารทะเลสดๆนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับวันนี้ขอขอบคุณบังหนีมากเลยครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปจ่ายตลาดที่ไหนครับคุณนาย
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้จากทั้งวันคุณนายได้พาน้องเขตไปทานขนมขี้มอดขนมของจังหวัดพังงาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
วันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงของจังหวัดพังงาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นเครื่องแกงมันทอดค่ะ
ครับผม เครื่องแกงมันทอดครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินตลาดหาซื้อวัตถุดิบกันครับไปตลาดกันเลยครับ คุณนายครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไหนครับ
อันนี้ก็เป็นตลาดเดียวกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะตลาดตราภูงาค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าที่ตลาดแห่งนี้นะครับเขาค่อนข้างกว้างและใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
และเมนูที่คุณนายจะทำให้เขตกินในวันนี้คือเมนูอะไรครับ
เครื่องแกงมันทอดค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันครับหาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ดูของอร่อยกันครับไปเลยครับ
ไปเลย
มาที่ร้านนี้เดี๋ยวเรามาซื้อผักกันใช่ไหมครับผม
ซื้อมันค่ะ
ซื้อมันนะฮะ
มันสำปะหลังนะคะ
นี่คือมันสำปะหลังนะฮะคุณผู้ชมมันขายยังไงครับ
25 บาทค่ะ
นี่ ไงโล 25ใช่ไหมครับผมนะฮะเดี๋ยวจัดให้หน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝากร้านตัวเองหน่อยเปิดกี่โมงขายยังไงอะไรยังไงครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ ร้านเล็กผักสดนะคะ เปิดตั้งแต่ตี 3ถึง 11 โมงค่ะ บริการถึงที่ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีคร
คุณยายสวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บ นี่นะฮะไก่ทอดนะฮะนี่ได้กลิ่นแบบว่ามาแต่ไกลเลยครับคุณแม่แม่ขายมากี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเลย
40 ปีแล้วนะครับผม40 ปีไม่ต้องพูดถึงรสชาติอร่อยแน่นอนวันหนึ่งได้กี่กิโลนะครับพี่
70 กิโลได้ครับ
70 กิโลนะครับต่อวันเหรอครับ
เฉพาะวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็100 กว่ากิโลครับ
100 กว่ากิโลนะฮะใครอยากจะมากินไก่อร่อยแบบนี้สามารถมาได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับฝากร้านหน่อยครับ
ถ้าใครอยากมากินไก่ทอดร้านประภาไก่ทอดครับก็มาที่ตลาดสดพังงาได้เลยนะครับ
โอเคขอบคุณพี่มากครับขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเหลืออีกหนึ่งวัตถุดิบสำคัญเลยอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำมันกันนะคะ
น้ำมันนะครับผมร้านนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
อ้าว ร้านนี้เลย พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่เปิ้ลน้องเขตนี้เป็นพี่เปิ้ลเป็นกรรมการเหล่ากาชาดค่ะ
พี่เปิ้ลสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
พี่เปิ้ลมาซื้ออะไรคะ
มาซื้อน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นค่ะ
ใจตรงกันเลยค่ะมาซื้อน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเหมือนกันค่ะควรจะมีติดเอาไว้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะก็น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นเป็นน้ำมันที่คู่ครัวของหลายๆบ้านใช้นะคะที่จวนคุณนายก็ใช้ใช่ไหมคะเป็นขวดทรงใหม่นะคะจับถนัดมือสะดวกในการทำอาหารมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมาะสำหรับเมนูผัดทอดเลยนะคะและก็ยังมีโอเมก้า3
ครับ
6 9มีกรดไขมันดีต่อร่างกายมีขายตามร้านค้าทั่วไปค่ะแล้วก็สะอาดอร่อยมั่นใจไม่เหม็นหืนค่ะ
ครับผม โอ้โห จริงมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่บ้านเขตนั้นก็ใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดเหมือนกันครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะซื้อทั้งหมดกี่ขวดดีครับ
ค่ะ เราเอาไป4ขวดนะคะ
4 ขวดเลยนะครับผม4 ขวดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราได้วัตถุดิบทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับกับเมนู
เครื่องแกงมันทอดค่ะ
เครื่องแกงมันทอดครับผม
เอาพวกเราเตรียมสมุดและปากกาให้พร้อมนะครับแล้วไปจดสูตรกันได้ในช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
ถึงเวลาแล้วครับผมที่เราจะ เห็นฝีมือคุณนายในการทำอาหารกันครับคุณผู้ชมกับเมนูวันนี้เมนู
เครื่องแกงมันทอดค่ะ
มีส่วนผสมของอะไรบ้างครับคุณนายมีอะไรบ้างครับ
โอเค ส่วนผสมหลักคือเป็นมันสำปะหลังที่เราซื้อกันมาเมื่อกี้นะคะมีมะพร้าวสดค่ะเครื่องแกง
ครับผม เครื่องแกงครับ
กะปิค่ะมีเกลือน้ำตาลแล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะ
ใบมะกรูดซอยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับคุณนาย
ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องวอร์มน้ำมันก่อนนะคะ ที่เลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะเป็นน้ำมันที่อุดมไปด้วยวิตามินอ
ครับ
ีมีประโยชน์ต่อร่างกายและถูกใจพี่ค่ะคือฝาเนี่ยนะคะแข็งแรงค่ะ
ครับ ครับผม
ทำให้รินน้ำมันลงกระทะได้ง่ายเป็นสายไม่เลอะขวดเทสะดวกแล้วก็ไม่เลอะมือด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราต้องทำการวอร์มน้ำมันกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ เรามาทำส่วนผสมต่างๆกันดีกว่าครับคุณนายมีอะไรบ้างครับมา
ได้เลยค่ะ มีหัวมันนะคะ
ครับผมใส่ลงไปแบบนี้นะครับ
บางคนก็ชอบมะพร้าวเยอะก็จะใส่มะพร้าวเยอะหน่อยนะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็มาปั้นแบบนี้นะคะ
นี่ปั้นให้เป็นแผ่นแบบนี้นะครับตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ใช่
สีสันน่ารับประทานมากนะครับคุณผู้ชมแต่นี่เลยครับอย่างหนึ่งเลยครับผมนี่เราทอดไปหนึ่งรอบแล้วนะครับน้ำมันเขายังใสอยู่เลยครับคุณนาย
ใช่ค่ะไม่เป็นไขค่ะที่จวนพี่ชอบใช้มากค่ะ
โอ้โหดีจริงๆครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็ไปชิมกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะเครื่องแกง
มันทอดค่ะ
มันทอด เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับคุณนายชิมกันนะครับ ตัวเครื่องแกงมันทอดนี้นะครับผมมีความหอมของเครื่องแกงและมะพร้าวนะฮะทำให้มีความเผ็ดร้อน อร่อยมากๆเลยครับและตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรานะฮะก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
สัปดาห์หน้านะคะคุณนายมี plan ที่จะไปเยี่ยมบุคลากรทางการแพทย์นะคะไปให้กำลังใจน้องเขตจะไปกับพี่ไหมคะ
ต้องไปแน่นอนครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณนายคนสวยของเรานะครับคุณนายวิภาดาทิพยพงษ์ธาดาภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงาครับคุณนายครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้ด้วยครับ ซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบด้วยน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันคาโนล่าน้ำมันข้าวโพดและน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันครับ แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดและขอขอบคุณที่พักนะครับที่ให้พวกเราทีมงานได้พักผ่อนกันนะครับโรงแรมเลอเอราวัณพังงาโฮเทลครับขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอาทิตย์หน้านะครับรายการคุณนายจ่ายตลาดของเรานั้นยังอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับติดตามและให้กำลังใจกันได้นะครับทุกวันอาทิตย์ บ่ายโมง 40 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี SD ช่อง 34 ครับ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ เมนูที่คุณนายทำในวันนี้คือเมนูอะไร ร่วมตอบคำถามได้ที่แฟนเพจคุณนายจ่ายตลาดกันได้เลยครับ
Amarin Tiwi.